สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง UpFuture Channel สำหรับข่าวของเราในวันนี้เราจะมาอัปเดตความคืบหน้าของรถไฟฟ้าสายสีแดงส่วนต่อขยายทั้ง สาม เส้นทางนะครับ รวมถึงจะมาอัปเดตความคืบหน้าของรถไฟความเร็วสูงเชื่อม สาม สนามบินนะครับ ซึ่งทางการรถไฟได้มีการเร่งเคลียร์พื้นที่เพื่อส่งมอบในเดือนกรกฎาคมนี้ รายละเอียดของข่าวติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ ไปรายงานข่าวจากผู้จัดการออนไลน์ นายชยทันพรหมสอนปลัดกระทรวงคมนาคมได้เปิดเผยว่า จากการประชุมติดตามความพร้อมในการดำเนินการโครงการรถไฟชานเมืองสายสีแดงส่วนต่อขยาย สี่ เส้นทาง เมื่อวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งการรถไฟแห่งประเทศไทยได้รายงานความพร้อมและแผนปฏิบัติการว่า จะสามารถเปิดประกวดราคาก่อสร้างงานโยธา สาม เส้นทางได้แก่ หนึ่ง สายสีแดงเข้มส่วนต่อขยายสายเหนือช่วงรังสิตถึงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต โดยมีระยะทาง แปดจุดแปดสี่ กิโลเมตร มีจำนวน สี่ สถานีด้วยเงินลงทุน หกพันห้าร้อยเจ็ดสิบจุดสี่ ล้านบาท สายสีแดงอ่อนส่วนต่อขยายสายตะวันตกช่วงตลิ่งชันศาลายาระยะทาง สิบสี่จุดแปด กิโลเมตร มีจำนวน หก สถานี เงินลงทุน หนึ่งหมื่นสองร้อยสองจุดหนึ่งแปด ล้านบาท และเส้นทางที่ สาม ช่วงตลิ่งชันศิริราชระยะทาง ห้าจุดเจ็ด กิโลเมตร มีจำนวน สาม สถานี โดยงบการลงทุน หกพันหกร้อยสี่สิบห้าจุดศูนย์สาม ล้านบาท โดยทั้งหมดนะครับจะสามารถเปิดประมูลได้ในช่วงปลายไตรมาสที่ สาม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยตามไทม์ไลน์จะออกประกาศร่างขอบเขตของงาน ซึ่งจะเปิดประมูลในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใช้เวลาดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างประมาณ หกถึงแปด เดือนและคาดว่าจะได้ผู้รับจ้างประมาณเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อขออนุมัติจัดซื้อจัดจ้างต่อไป ในส่วนของช่วงบางซื่อพญาไทมักกะสันหัวหมากหัวลำโพงหรือว่า Missing Link ระยะทาง ยี่สิบห้าจุดเก้า กิโลเมตร จำนวน เก้า สถานีวงเงินลงทุน สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดหก ล้านบาท ขณะนี้อยู่ระหว่างปรับแบบสถานีราชวิถีและย้ายตำแหน่งสถานีเนื่องจากบริเวณดังกล่าวมีโรงพยาบาลรามาธิบดี ดังนั้นจะใช้แนวคิดการพัฒนาสถานีในรูปแบบเดียวกับการพัฒนาสถานีศิริราชของรถไฟสายสีแดงอ่อน ช่วงตลิ่งชันศิริราช ที่ประชาชนสามารถเชื่อมการเดินทางจากระบบขนส่งมวลชนเข้าสู่อาคารรักษาพยาบาลได้อย่างสะดวกสบายไร้รอยต่อ โดยไม่ต้องกังวลถึงการใช้รถยนต์ส่วนตัว โดยสถานีศิริราชมีทั้งรถไฟสายสีแดงและรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงบางขุนนนท์มีนบุรี มีเรือโดยสาร มีรถขนส่งสาธารณะ ดังนั้นแนวทางที่จะก่อสร้างเชื่อมจากรถไฟฟ้าท่าเรือเข้าอาคารโรงพยาบาลศิริราช ส่วนสถานีราชวิถีจะมีการปรับรูปแบบสถานีใหม่ให้ผู้โดยสารเดินเชื่อมเข้าสู่อาคารโรงพยาบาลรามาธิบดีได้สะดวก และนอกจากนี้ยังมีโครงข่ายรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน และในบริเวณยมราชที่อยู่ใกล้เคียงจะมีรถไฟฟ้าสายสีส้มผ่านอีกด้วย ซึ่งจะต้องไปบูรณาการแบบร่วมกันว่าจะสามารถเชื่อมต่อกันได้อย่างไร เพื่อให้ผู้โดยสารเดินทางจากระบบหนึ่งไปสู่ระบบหนึ่ง หรือว่าเข้าสู่อาคารโรงพยาบาลได้โดยไม่ต้องออกมาเดินข้ามถนน เป็นการบูรณาการการใช้ประโยชน์เส้นทางรถไฟสายสีแดงช่วง Missing Link ให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนสูงสุดในการเดินทางเชื่อมต่อ ปลัดกระทรวงคมนาคมยังได้กล่าวต่อไปอีกนะครับว่า การรถไฟแห่งประเทศไทยประเมินว่าจะใช้เวลาในการปรับแบบรวมถึงกรณีที่อาจจะมีการปรับปรุงรายงาน อี ไอ เอ หากการปรับแบบมีผลเปลี่ยนแปลงจากรายงานฉบับเดิมอย่างมีนัยสำคัญ โดยคาดว่าอาจจะประมูลหลังจากส่วนต่อขยาย สาม เส้นทางแรกประมาณ หนึ่ง ปี นายชยธารยังได้กล่าวถึงการเดินรถไฟสายสีแดงว่า กระทรวงคมนาคมจะพิจารณาแนวทางที่ประชาชนจะได้รับประโยชน์สูงสุดคือ การมีประสิทธิภาพ สะดวกตรงเวลา ราคาสมเหตุสมผล ดังนั้นในส่วนของการเดินรถจะเปิดประมูลให้เอกชนเข้ามาร่วม พี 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 ซึ่งทางบริษัทรถไฟฟ้ารฟท.จำกัด หรือว่ารฟฟท.ซึ่งเป็นผู้เดินรถไฟสายสีแดงในปัจจุบันสามารถเข้ามาแข่งขันได้ ทางด้านปลัดกระทรวงคมนาคมได้กล่าวปิดท้ายนะครับว่า การรถไฟแห่งประเทศไทยจะต้องเร่งปรับไทม์ไลน์ในการดำเนินงานรถไฟสายสีแดงช่วง Missing Link ให้ชัดเจน และกลับมารายงานกระทรวงอีกครั้งในสัปดาห์หน้า ซึ่งจะเร่งรัดและกำกับดูแลการดำเนินโครงการให้เป็นไปตามแผนงานที่กำหนด ไม่ให้มีความล่าช้า ซึ่งขณะนี้จุดใดที่มีปัญหาการรถไฟแห่งประเทศไทยจะต้องทำการแก้ปัญหา แล้วก็ระบุกรอบเวลาในการดำเนินการมาให้ชัดเจน สำหรับไทม์ไลน์ของส่วนต่อขยายสายสีแดงนะครับ สำหรับช่วงรังสิตถึงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตและช่วงตลิ่งชันศาลายา คาดว่าจะใช้ระยะเวลาก่อสร้างทั้งสิ้น สามสิบหก เดือน คาดหมายจะให้เปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนช่วงตลิ่งชันศิริราชจะใช้ระยะเวลาก่อสร้างทั้งสิ้น สี่สิบแปด เดือน เปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และส่วนช่วงบางซื่อพญาไทมักกะสันหัวหมากหัวลำโพงหรือว่า Missing Link จะเริ่มก่อสร้างล่าช้ากว่า สาม เส้นทางแรกประมาณ หนึ่ง ปี ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาก่อสร้าง ห้าสิบสี่ เดือน และคาดว่าจะเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มาต่อกันที่ความคืบหน้าของการส่งมอบพื้นที่ของรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินนะครับ โดยนายนิรุตมณีพันธ์ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยได้เปิดเผยว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ดำเนินการตามนโยบายของคณะอนุกรรมการแก้ไขปัญหาด้านที่ดินที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงคมนาคมซึ่งมีนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นประธาน ที่ให้ความสำคัญต่อการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโครงการลงทุนภาครัฐ ควบคู่ไปกับการบริหารจัดการนำทรัพย์สินที่ดินมาพัฒนาให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทั้งนี้นะครับการรถไฟได้มีการพบปะพูดคุยกับชุมชนเพื่อแก้ไขปัญหาการบุกรุกและหาทางออกร่วมกันกับชุมชนอย่างต่อเนื่อง โดยในส่วนของชุมชนบุญร่มไทรการรถไฟได้มีความร่วมมือกับการเคหะแห่งชาติจะสร้างอาคารที่พักอาศัยขนาด สามร้อยสิบห้า ยูนิตบริเวณพื้นที่ริมบึงมักกะสันเขตราชเทวีสำหรับรองรับการย้ายของชุมชนให้ไปเช่าอยู่อาศัยได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งขณะนี้โครงการอยู่ระหว่างการขออนุมัติของหน่วยงานรัฐและการออกแบบเพื่อก่อสร้างซึ่งประกอบไปด้วยห้องพักขนาด ยี่สิบแปดจุดห้า ตารางเมตรขนาด หนึ่ง ห้องนอนและขนาด สามสิบสี่จุดหก ตารางเมตรขนาด สอง ห้องนอนและรวมถึงยังมีพื้นที่รองรับศูนย์ดูแลเด็กศูนย์สุขภาพสำหรับกลุ่มเปราะบางห้องประชุมพื้นที่ส่วนกลางสำหรับประกอบอาหารพื้นที่เก็บรถเข็นสำหรับประกอบอาชีพรวมถึงมีตลาดสดภายในชุมชนซึ่งคาดว่าจะก่อสร้างได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจะมีระยะเวลาก่อสร้างประมาณ หนึ่ง ปี โดยในส่วนของการส่งมอบพื้นที่ของรถไฟความเร็วสูงเชื่อม สาม สนามบิน ขณะนี้การรถไฟสามารถแก้ปัญหาในภาพรวมพร้อมกับทำความเข้าใจกับผู้บุกรุกจนได้รับความยินยอมออกจากพื้นที่ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วและหลังจากนี้นะครับการรถไฟได้กำหนดส่งมอบพื้นที่ให้กับเอกชนผู้ได้รับสัมปทานโครงการในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ ความคืบหน้าของโครงการต่างๆเพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ